รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการแสงธรรมของสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยครับ แล้วพระศาสนจักรคาทอลิกก็ได้พระสันตะปาปาองค์ที่ 266 แล้วนะครับ เมื่อวันพุธที่ 13 มีนาคมที่ผ่านมา พระองค์คือพระคาร์ดินัลฮอร์เก้ มาริโอ แบร์โกกริโอ วัย 76 ปี ประมุขอัครสังฆมณฑลบัวโนสไอเรส ประเทศอาร์เจนตินา ทรงเลือกใช้พระนามว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนับเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกนะครับที่ทรงเลือกใช้พระนามฟรังซิส ซึ่งหมายถึงนักบุญฟรังซิสแห่งอาซีซี และเป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกที่เป็นนักบวชคณะเยสุอิต แล้วก็เป็นพระสันตะปาปาพระองค์แรกอีกเช่นกันครับที่ไม่ใช่ชาวยุโรป โอกาสนี้ขอเชิญท่านพบกับคุณพ่อวรยุทธกิจบำรุงครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับรายการแสงธรรมมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่ เป็นที่สนใจและเป็นที่คาดหวังรอคอยกันมาระยะเวลายาวนานพอสมควรนะครับและวันนี้ก็ทุกคนได้ทราบเรื่องราวที่รอคอยมาแล้วนั่นก็คือ เรื่องการเลือกตั้งสมเด็จพระสันตะปาปา วันนี้นะครับ ทั่วโลกก็ได้ทราบแล้วว่า ศาสนาคริสต์คาทอลิกนะครับได้มีสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่แล้วทรงพระนามว่า สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับ แล้วก็ รายละเอียดนะครับเกี่ยวกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาการเลือกตั้งเราได้เคยพูดคุยกันไปแล้วนะครับว่าตอนนี้เมื่อได้พระสันตะปาปาพระองค์ใหม่แล้วเนี่ย เราก็อยากจะพูดคุยกันถึง ชีวิตและก็ พระสันตะปาปาพระองค์ใหม่นี้จะมีภารกิจอะไรบ้าง สำหรับพระศาสนจักรคาทอลิกและสำหรับ สังคมโลกนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติอีกครั้งหนึ่งจากอาจารย์ชนรงค์มนเทียนวิเชียรฉายสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครั้งที่แล้วเราพูดกันถึงเรื่องการเลือกตั้งนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็คาดหวังกันว่าบุคคลที่จะได้รับเลือกตั้งเป็นใครวิธีการเลือกตั้งเป็นอย่างไร วันนี้เราผ่านขั้นนั้นมาแล้วนะครับ
ครับ
และก็สิ่งที่เรารอคอย ก็ มาถึงจุดแล้วว่าเราได้รับ เราได้มีพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่แล้ว อาจารย์ได้ติดตามเรื่องนี้ตลอดแน่นอนนะครับอาจารย์รู้สึกยังไงว่าเมื่อวันที่ 13 ที่มีประกาศนะครับ
ครับ
รู้สึกแรกเป็นยังไงอาจารย์
คือผมคิดว่าผมก็เหมือนกับคริสตชนทั่วๆไปนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก
อืม
คือก่อนอื่นเราก็สวดขอให้เราได้พระสันตะปาปาพระองค์ใหม่นะครับเพราะว่า
อืมครับ
พระศาสนจักรที่ขาดพระสันตะปาปาก็เหมือนนาวาที่ไม่มีกัปตัน
อ่า
ทำนองนี้นะครับเราก็อยากเห็นแต่ทั้งนี้ก็สุดแล้วแต่
<laughs> ครับ อ่า
พระเจ้าด้วยว่าจะ ทำงานผ่านทางพระคาร์ดินัลยังไง
ครับ
ในวันนั้นนี่เราถือว่าเพิ่งเป็นวันที่2 ของการเลือกตั้ง
อ่า
เราก็รู้ว่าองค์กรคือสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่16นั้นเนี่ยวันที่2ก็ได้
ครับ
นะครับการที่เราลุ้นว่าวันที่2ได้หมายถึงเอกภาพ ของพระคาร์ดินัลในพระศาสนจักรคือมีความชัดเจน
อืม
ยิ่งการเลือกตั้งเนิ่นช้านานไปเท่าไหร่แสดงว่ามันไม่ลงตัว
อ่า
แสดงว่าเหมือนกับว่าถ้าพูดแบบชาวบ้านก็คือ ไม่ยอมกัน <laughs> ฉันคิดว่าคนนี้เหมาะสมอีกคนก็คิดว่าอีกคนเหมาะสมก็ไม่ยอม
<laughs> เออ อืม
ที่จะปรับเข้าหากันแต่ปรากฏว่า
ครับ
ครั้งนี้วันที่2ก็ได้แสดงถึงว่า
วัน
บรรดาพระคาร์ดินัลส่วนใหญ่เราต้องใช้คำนี้คือ2ใน3บวก1 77 องค์ขึ้นไป
ครับ อืม
คะแนนเท่าไหร่นี้อันนี้ก็ไม่สำคัญแล้วนะครับ
ครับ
ถือว่าเห็นชอบเหมาะสมว่าพระคาร์ดินัลแห่งอาร์เจนตินาองค์นี้น่าจะเหมาะที่จะเป็นผู้สืบตำแหน่งต่อจากนักบุญเปโตร
ครับ ครับ
สมกับ ยุคและเวลาของโลกในตอนนี้
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับการเลือกตั้งเนี่ยเริ่มวันที่ 12 และวันที่ 13 ก็ได้รับ ผลเลยนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นถึงถือว่าเร็วมากแล้วก็คิดว่า เมื่อ ควันสีขาวนะฮะ ปรากฏขึ้นที่ปล่องไฟเนี่ยโอ้โหวันดูในโทรทัศน์แล้วเนี่ยประชาชนเนี่ย ตื่นตัวแล้ววิ่งกันมาที่ลานมหาวิหารด้วยความยินดีแต่รอคอยว่าใครนะฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้พอรู้ว่าเป็นชาวอาร์เจนตินาด้วยนะครับไม่ใช่ยุโรปนะฮะ
ครับ
อาจารย์เอง ผลตรงนี้นะครับ มีความหมายอะไรพิเศษไหมสำหรับ สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่เนี่ยที่เป็น ชาวอาร์เจนตินา องค์แรกของอเมริกาไม่ใช่ยุโรปที่ผ่านมาจากยุโรป
ครับ ครับ
ทั้งนั้นนะครับ
อันนี้ถือว่าเป็นความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันนะครับคุณพ่อว่าก็แอบปลื้มนิดๆ <laughs> เพราะว่าเมื่อหลุดจากยุโรปเมื่อไหร่แล้วก็ไปสู่ทวีปอื่น
ครับครับอืม <laughs> นะอ่า เออ
ก็แสดงว่าทวีปอย่างเช่นแอฟริกาและเอเชียก็มีสิทธิ์
มีสิทธิ์ <laughs> อ่าอ่าอ่า
ในโอกาสหน้านะครับในโอกาสหน้า
ครับ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่าผมเชื่อว่า ในการที่พระองค์ท่านได้รับการเลือกมานี้ บรรดาพระคาร์ดินัลทั้งหลายต่างก็มั่นใจว่าพระองค์จะเป็นผู้นำจะเป็นประมุขจะเป็นผู้ที่จะอภิบาล พวกเราประชากรของพระเจ้าได้เป็นอย่างดี ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากนอกจากดีใจคุณพ่อ
ครับอืม
ก็ติดตามกันเวลาในเมืองไทยมันอยู่
ตีหนึ่ง
ก่ อนเวลาของโรมเนี่ยประมาณ5ชั่วโมงนะครับ
ครับอืม
ก็เลยทำให้ดึกหน่อยแต่เป็นการรอคอย ที่คุ้ม
ครับอืม
นะครับเพราะว่าคืนนั้นได้ถ้าบังเอิญควันขึ้นมาแล้วเป็นสีดำก็อาจจะง่วงหน่อยวันรุ่งขึ้นแต่นี่ไม่ง่วงแล้วนะครับเพราะว่าเป็นสีขาว
อืม เหรอ <laughs> เลยครับครับ
แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ ความรู้สึกที่เราได้พระสันตะปาปาความรู้สึกที่เราได้ผู้ที่สืบแทนต่อจากนักบุญเปโตรได้เป็นที่เรียบร้อยตรงนี้คือความดีใจที่อธิบายไม่ได้ครับ
อืม ครับครับแล้วก็ภาพที่พระองค์ปรากฏครั้งแรกนะที่พระบัญชร
ครับ
มหาวิหารนบุญเปโตรเนี่ยรู้สึกทั่ว ทุกคนก็รู้สึกประทับใจนะครับ
ครับ
อาจารย์เองส่วนตัวเนี่ย พอได้ไปเห็นภาพปรากฏของพระองค์เนี่ยนะและคำปราศัยแม้นสั้นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจารย์รู้สึกประทับใจยังไงบ้าง
ผมมีความรู้สึกว่าเรากำลังได้พระสันตะปาปา ที่ชีวิตท่าน ล้อมรอบด้วยการภาวนา
อืม
ท่านเชิญชวนให้ทุกคนสวดภาวนาให้กับสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่16 นะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อน
อืม ครับ อืม
และไม่ใช่ว่าเดี๋ยวกลับไปอย่าลืมสวดนะต่างคนต่างสวดไม่ใช่ท่านนำสวดเลยเดี๋ยวนั้นเลยนะครับนั่นอันที่หนึ่ง
อ่า ครับ
อันที่สองเลยก็คือ ท่านก่อนที่ท่านจะอวยพร คนอื่นๆตามธรรมเนียมตามประเพณีของเวลาที่ได้รับเลือกพระสันตะปาปาองค์ใหม่ก็จะอวยพร
ครับ อืม
แก่ชาวโรมและโลกนะครับ
ครับ
ท่านขอให้ผู้ที่อยู่ในบริเวณนั้นเนี่ยอวยพรท่านด้วย แสดงถึงความสุภาพถ่อมตนอย่างที่สุด
อืมอืม
และอันนี้ก็เป็นลักษณะไม่ใช่ว่าท่านแสดงออกในวันนั้นหรือเพื่อให้ชนะใจเราไม่ใช่ ถ้าไปดูชีวิตของท่านอย่างละเอียดเนี่ยชีวิตท่านเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วท่านเป็นผู้ที่ติดดิน
อืมอืม ครับ
ท่านเป็นผู้ที่ สุภาพถ่อมตนแล้วก็ไม่ได้พยายามที่จะใช้สมณศักดิ์ของความเป็นพระคาร์ดินัลนั้นแสดงถึงความยิ่งใหญ่ หรูหรา ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยลักษณะนี้ไม่มีไม่เห็นในชีวิตประจำวันของท่านอยู่แล้วครับ
อ่า ไม่มีเลยอืม อืมอืม ผมไม่เคยผมก็ดูติดตามนะก็เข้าใจว่าท่านผู้ชมหลายท่านคงจะติดตามกันอยู่เหมือนกันนะครับ รู้สึกประทับใจและก็แปลกตรงที่พระองค์ ขอให้คนได้อวยพรท่านและนำสวดเนี่ยซึ่งไม่เคยเห็นมานะครับตรงนี้
ครับ ครับ แล้วเวลาที่บอกว่าให้อวยพรท่านท่านก้มลงนะครับก้มให้อวยพรนะครับ
ครับ นั่นสิ
ซึ่งโอ้โหได้ใจเราไปเต็มๆเลยครับ
ครับ ปกติฆราวาสอวยพรผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ได้นะ
<laughs> ผมเองก็เคยมีพระสงฆ์องค์หนึ่งที่ไม่สบายนะครับ
<laughs> ครับ ครับ
ก็ไปเยี่ยมแล้วพอจบก่อนจากกันเนี่ยท่านบอกขอให้อวยพรท่านซึ่งผมตกใจมากไม่เคยได้ยิน
เหรอ อืมอืม
และ พอมาได้ยินพระสันตะปาปาทำอย่างนี้ผมเชื่อว่า
อืม
ลักษณะของการกระทำของพระองค์เนี่ยจะเป็นตัวอย่างให้
อืมใช่ใช่
กับอีกหลายคน ต่อไปนี้เราอาจจะได้ยินพระสังฆราชอาจจะได้ยินพระสงฆ์หรือนักบวชที่จะขอให้คนอื่นถึงแม้เป็นฆราวาสเนี่ยอวยพร
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็อาจจะเริ่มได้ยินมากขึ้นเพราะว่าเราต่างก็
เออเออเออ ได้เห็นแบบอย่างเออ
ขอที่จะ ขอให้พระพรของพระเจ้ามาสู่ผู้ที่เราปรารถนาดี
ครับครับ ซึ่งที่จริงธรรมเนียมอย่างนี้เคยมีในประวัติศาสตร์พระศาสนาจักรนะฆราวาสอวยพรให้กันและการสวดให้กันเนี่ยนะ
ครับ
แต่ว่าการอวยพรโดยตรงเนี่ยนะยังไม่เคยเห็นเพียงแต่ภาวนาให้นะฮะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ สร้างความประทับใจให้ กับท่าน ผู้ชมที่แม้ไม่เคยทราบชีวประวัติอะไรของพระองค์มาก่อนแต่พอมาเห็น กิจการหรือสิ่งที่พระองค์ได้กระทำ ครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจแล้วนะฮะ
ครับ
และโดยประวัติของ พระสันตะปาปาพระองค์เนี่ย เหมือนกับว่าใกล้ชิดกับคนยากคนจนมากที่อาจารย์เอ่ยว่าท่านเป็นคนสุภาพ
ครับ
แล้วก็ใกล้ชิดกับคนยากจนเป็นคนติดดินเนี่ยนะ
ครับ
มันมีเรื่องราวหรือว่าในประวัติของ พระคาร์ดินัลท่านนี้ของพระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยนะยังไงบ้างไหมครับอาจารย์
ครับ เมื่อปี 2005 ก็คือเมื่อ
ครับ
7-8 ปีที่แล้วนะครับ
ครับ
ช่วงนั้นผมเป็นประธานเซราโลกอยู่
อ่า
โดยธรรมเนียมของการเป็นประธานโลกเนี่ยก็จะต้องไปเยี่ยมสมาชิกในประเทศต่างๆตามที่เขาเชิญ
ครับ
ก็ช่วงต้นปี 2005 นั้นก็ได้รับเชิญจากประเทศในลาตินอเมริกาคืออเมริกากลางกับอเมริกาใต้
ครับ
ไม่ได้ไปทุกประเทศเราไปเฉพาะประเทศที่เขาเชิญนะครับ
อืมอืมอืม
ก็มีเม็กซิโกเอลซัลวาดอร์บราซิล
อืม
ชิลีอุรุกวัยปารากวัยแล้วอาร์เจนตินา
อืมอืมครับอ่า
นะครับ ทุกครั้งโดยธรรมเนียมก็คือเมื่อเราไปที่ประเทศไหนก็ตามสมาชิกเซราจะนำเราไปคารวะพระสังฆราชท้องถิ่นที่นั่นนะครับ ที่อาร์เจนตินาก็เช่นกันก็มีการนัดหมายว่า 9 โมงเช้าจะไปเข้าคารวะพระคาร์ดินัลของบัวโนสไอเรส
อืม อืมอืม
ก็ผมก็ไปตามนัดแต่บังเอิญวันนั้นมีเหตุการณ์การนัดหยุดงานประท้วง พระคาร์ดินัลองค์นี้ซึ่งเป็นพระคาร์ดินัลมาตั้ง10 กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับ
เหรอฮะ หมายความว่าเป็นคือพระสันตะปาปาพระองค์นี้นะ
พระสันตะปาปาพระองค์นี้นะครับนะฮะ
แล้ว ครับ
ก็เจอกับพวกนัดหยุดงาน
ครับ
เขามีปัญหาเขาเดือดร้อน
อืมอืม
และพระองค์จำเป็นจะต้องรับฟัง
ครับ
แล้วก็ดูซิว่าจะหาทางออกอย่างไร
อืม
การหาทางออกของพระองค์นี่จะมี2รูปแบบเห็นคนที่นั่นเขาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับครับ
อันที่หนึ่งเลยพระองค์จะใช้สันติวิธี
อืม
ไม่ใช้ความรุนแรง
ครับ
นี่อันที่หนึ่ง อันที่สองพระองค์ไม่รีรอที่จะวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
อืม
ที่ไม่สนใจไม่เอาใจใส่ปัญหาเหล่านี้
ครับ
เรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะยิ่งกับผู้ที่ยากไร้กับผู้ที่ไม่ได้รับความยุติธรรมในสังคมตรงนี้ท่านไม่ลังเลใจ
อืมอืม ครับ
นี่คือตั้งแต่ตอนที่เป็นพระคาร์ดินัล
ครับ
พระอัครสังฆราชของ
อืม
บัวโนสไอเรส
อืม
ก็วันนั้นผมก็จำได้ว่า โอเคก็ท่านก็ติดภารกิจคงจะไม่ได้พบแล้วก็ไม่เป็นไรแต่ปรากฏว่าพระสงฆ์ซึ่งเข้าใจว่าเป็นเลขาของท่านบอกว่า
ครับ
พระคุณเจ้าบอกว่าขอความกรุณาอยู่ในห้องรับแขกรอสักครู่เดี๋ยวตอนเหมือนกับเบรกท่าน
อืม
จะออกมาพบนะครับ
เหรอฮะอา
ผมก็เข้าไปรอที่นั่นก็ปรากฏว่าในห้องนั้นก็มีสื่อมวลชนรออยู่เต็ม
อืม
ทำให้เราเห็นเลยว่าท่านกับสื่อมวลชนเนี่ย
อืม
ไม่ได้กลัวกัน
ครับ
ท่านพร้อมที่จะพบสื่อมวลชนท่านพร้อมที่จะพูดตอบและอธิบาย
อืม อืม
จุดยืนของพระศาสนจักรจุดยืนของท่าน
ครับ ครับ
นะครับนี่คือ
ครับ
ความประทับใจแรกที่ผมเห็นที่นั่น
ครับ อืมๆๆ
ก็ระหว่างที่รอท่านเนี่ย ก็ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนเซราที่นั่นเกี่ยวกับท่านเพราะมีเวลานะครับ
อะฮะ
ก็เราก็เหมือนกับที่เราได้ยินตามข่าวก็คือท่านติดดิน
อืม
เราอาจจะได้ยินว่าท่านไปไหนมาไหนบ่อยครั้งก็ขึ้นรถเมล์
อาๆ
นะครับ มาที่โรมก็บินชั้นประหยัด
อืม
ซึ่งปกติคาร์ดินัลนี่ก็หลายๆประเทศก็จะบินชั้น business class มันดูสบายหน่อยแต่ว่าท่านขอให้บินซื้อตั๋วเป็นชั้นประหยัดเสมอ
ครับ อืมๆ
อยู่ที่โรมก็เวลาเข้าประชุมที่วาติกันก็ขึ้นรถเมล์หรือไม่ก็นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับเป็นประจำอีกเหมือนกันนี่คือในข่าวออกและชีวิตท่านก็เป็นอย่างนั้น
อืมๆ อาๆหลายๆข่าวก็นำเสนอประเด็นอย่างนี้นะครับ
นำเสนอลักษณะอย่างนี้แต่ว่าเพื่อนเซราที่อาร์เจนตินาก็บอกว่าแทนที่ท่านจะอยู่ในเหมือนกับเป็นวัง
อาๆๆครับ
<laughs> หรือเป็น
สำนักพระสังฆราชนะ
สำนัก พระสังฆราชสำนักพระคาร์ดินัลเนี่ย
อื มๆๆ
ท่านอาศัยอยู่ในแฟลตเล็กๆในห้องเล็กๆที่ไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ
เหรอครับเหรอครับ อืม อืม
ก็อยู่ที่นั่น และที่ผมแปลกใจมากกว่านั้นก็คือเพื่อนเซราบอกว่าตอนที่ท่านเป็นพระคาร์ดินัลเนี่ยได้รับสมณศักดิ์พระคาร์ดินัลเนี่ยท่านบอกไม่ต้องตัดชุดใหม่ให้ท่านหรอกไปเอาชุดเก่าของพระคาร์ดินัลองค์ก่อนที่เสียชีวิตเนี่ยมาปรับแก้ให้ท่านใส่ได้ก็พอ
เหรอฮะ เหรอ เออเออ
นะครับก็พอ
โอ้นี่
โอ้โหคือผมประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นเพราะฉะนั้นการที่เราได้เห็นท่านแสดงออกถึงความสุภาพถ่อมตนเนี่ย
เออ เออเออเออครับ อืม
ไม่ใช่ท่านเสแสร้งนี่คือชีวิตจริงๆของท่านเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม โอ้โอ้ครับ
เขาก็ยังบอกว่าบ่อยครั้งเนี่ยท่านก็ทำอาหารเองด้วยซ้ำไป
อาใช่ๆในข่าวต่างๆบอกนะ
นะครับอะไรอย่างนี้ ครับครับ
ว่าพักที่อพาร์ตเมนต์แล้วก็ทำอาหารเองนะ
ครับ ครับ ครับ
ก็รู้สึกนี่เป็น เรื่องราวความประทับใจที่พอ
ครับ
ข่าวออกมาเมื่อพระองค์ได้รับเลือกตั้งเป็นพระสันตะปาปาแล้ว
ครับ ครับ
สิ่งต่างๆนี้ก็เป็นที่รับรู้ของคนทั่วไปนะแต่ก่อนไม่รู้เรื่องเลยนะ
ใช่และในข่าวยังมีอีกว่าเนี่ย
อืม
หลังได้รับเลือกตั้งเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็พระคาร์ดินัลเนี่ยก็พักในเหมือนกับโรงแรม
อาๆๆครับ
ในวาติกันชื่อซานตามาธา มันห่างจากวัดน้อยซิสตินแชปเปิลเนี่ยประมาณสัก 300-400 เมตร
ครับ
เดินก็พอได้ไม่มีปัญหาแต่ว่าทางวาติกันจัดรถบัสนำพระคาร์ดินัลจากบริเวณที่ประชุมนั้นเนี่ยมาที่พัก
อาๆๆ อืม ครับ
พระสันตะปาปาฟรานซิสเมื่อได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาเป็นระเบียบเป็นธรรมเนียมของทางวาติกันคือจัดรถประจำตำแหน่งของพระสันตะปาปารอเลยแต่ท่านไม่ได้ขึ้นข่าวก็บอกว่าท่านขอขึ้นรถบัสกลับมาที่พักพร้อมกับพระคาร์ดินัลองค์อื่น
อืมอาๆๆ อืม <chuckles> เออ เออ อืม
และไม่ได้นั่งเก้าอี้แถวแรกนะครับรู้สึกจะนั่งแถว2แถว3เหมือนกับพระคาร์ดินัลทั่วๆไป
<chuckles> เมื่อ เหรอโอ้โอ้
ครับครับนี่คือการติดดินของท่านซึ่ง
ก็ เออ
ผมเชื่อว่าได้ใจเรามากได้ใจพวกเราทุกๆคนครับ
อืมๆใช่ได้ยินได้ฟังอย่างนี้แล้วประทับใจมากทีเดียวนะสำหรับ
ครับครับ
คริสตชนคาทอลิกเป็นพิเศษเลยนะว่าแบบอย่างของชีวิตที่เรียบง่ายอย่างนี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
แม้จะท่านจะเป็นสูงสุดแล้วนะ
ครับ
ก็ถือว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้น
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยอาจารย์เรื่อง ใน ช่วงที่เลือกตั้งพระได้ยินว่าอย่างนั้นนะว่าเมื่อพระองค์ได้รับเลือกตั้งเป็นพระสันตะปาปาแล้วเนี่ย หลังจากแต่งชุด ชุดขาวเรียบร้อยแล้วก็ต้องกลับไปที่ห้องซิสตินแชปเปิลอีก
ชุดขาวครับ ครับ
แล้วก็เพื่อจะให้ บรรดาพระคาร์ดินัลมาแสดงความเคารพความชื่นชมยินดีความจงรักภักดีอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็จัด ที่ยืนพิเศษบัลลังก์
เป็นบัลลังก์เป็นบัลลังก์ครับครับ
พระองค์ก็ไม่ประทับที่นั่น
ครับไม่ประทับนั่งไม่ประทับนั่งแต่ยืนเหมือนกับพระคาร์ดินัลอื่นซึ่งเดินมาแล้วก็อยู่ในท่ายืนนะครับ
อันนี้เป็นยังไง อ่าอ่า ยืน เออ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 
เพื่อที่จะได้เป็นกันเอง
โอ้
กับบรรดาพระคาร์ดินัลเหล่านั้นซึ่งอันนี้ก็ถือว่าไม่เคยได้ยินมาก่อน
ครับ อืมครับครับครับแล้วก็การที่พระองค์เลือกพระนามนักบุญฟรังซิสเนี่ยนะ
นะครับ ครับ
มีความหมายอะไรไหมในความคิดของอาจารย์หรือว่าพระองค์เลือกและพระองค์ได้มีบอกทำไมไหมถึงเลือกพระนามนี้นะครับ
เรายังไม่ณวันนี้นะครับเรายังไม่ได้ยินการอธิบายจากพระองค์นะครับ
อืม
แต่อย่างไรก็ตามต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าพระคาร์ดินัลทุกองค์ที่เข้าประชุมคอนเคลฟคือเพื่อที่จะเลือกผู้เป็นพระสันตะปาปา เลือกผู้อื่นหรือถูกผู้อื่นเลือกตนเองเป็นพระสันตะปาปาเนี่ยทุกองค์เลยเนี่ยจะต้องคิดชื่อเอาไว้
อ่าอ่าอ่า อืม
เพราะเวลาที่ถามว่าจะใช้ชื่ออะไรเนี่ย ไม่สามารถจะบอกว่าขอเวลาคิดสัก 2-3 วัน
<laughs>
นะครับจำเป็นจะต้องเอาไว้ก่อนเลยนะครับ
เออ
พระคาร์ดินัลรัสซิงเกอร์ก็บอกออกมาชัดว่าขอใช้ชื่อเบเนดิกต์ที่ 16 ครั้งนี้พระสันตะปาปาบอกว่าขอใช้ชื่อฟรานซิสกุมเป็นภาษาละตินก็คือฟรานซิสนะครับหรือฟรังซิสซึ่งแบบไทยเราก็ออกเสียงแบบนี้อันนี้ไม่สำคัญ
อืม อ่าอ่าครับ อืม ครับ ครับ
อันนี้ก็ต้องต่ออีกนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วถ้าอย่างนั้นเราต้องเรียกเป็นฟรานซิสที่1หรือเปล่าเรียกก็ได้เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชินกับการที่พระสันตะปาปาจะมีเลขห้อยท้าย
ครับ อืมอืมอืมอ่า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 ครับ
ที่1ที่ 2 ที่16 ที่อะไรก็ว่ากันไปแต่ไม่จำเป็น
ครับใช่
นะเพราะพระองค์เป็นองค์แรก
อะไร
แต่เมื่อไหร่มีฟรานซิสที่2 พระองค์ก็จะเป็นฟรานซิสที่1 นะครับเพื่อที่จะแยกเท่านั้นเองนะครับ
อ่า อ่าครับ ครับครับ
จะบอกว่าอะไรถูกอะไรผิดอันนี้ไม่ใช่
อืมอ่าอ่า
นะครับแต่ว่า เวลาที่พระองค์ตอบว่าใช้พระนามอะไร เบเนดิกต์ที่16ตอบชัดเบเนดิกต์16 นะครับที่ 16 ครั้งนี้ตอบว่าฟรานซิสเพราะฉะนั้นก็คือ
อืมอืมครับ ครับ
ก็น่าจะเรียกพระองค์ว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสนะครับ
ครับ ครับ
ถามว่าทำไมถึงเลือกชื่อนี้ ก็ได้แค่เดาหรือวิเคราะห์กันนะครับเพราะว่าฟรานซิสมี2ฟรานซิสฟรานซิสเซเวียซึ่งเป็นเยสุอิตแบบท่าน
ครับ อ่า อ่าอ่าอ่าครับ
นะครับ ก็สามารถเป็นได้
ครับ
แต่ว่าชีวิตของท่านเนี่ยไปเหมือนกับฟรานซิสออฟอาซิซี
นักบุญฟรังซิสอาซิซีนี่อีกองค์หนึ่งนะ
นะครับ นักบุญฟรานซิสอาซิซีซึ่งเป็น
เออ
นักบุญ ที่มีชีวิตอยู่ในศตวรรษที่13 ก็คือ 700-800 ปีมาแล้วนะครับ
ครับ อ่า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 ครับ
ในช่วงนั้นเนี่ยมี2อย่างที่ชัดเจนแล้วก็สะท้อนมาในชีวิตของท่าน อันที่หนึ่งเลย นักบุญฟรานซิสแห่งอาซิซีได้รับนิมิตจากพระเจ้าให้ฟื้นฟูพระศาสนจักร
อืม
และครั้งนี้ในการที่เตรียมเพื่อการเลือกตั้งพระสันตะปาปาองค์ใหม่เนี่ยในที่ประชุมพระคาร์ดินัลรู้สึกว่าจะมีการพูดกันหลายเรื่องที่พระศาสนจักรน่าจะต้องได้รับการฟื้นฟู
อืม
นะครับนี่คือ
ครับนี่
อะไรบ้างนั่นก็เป็นเรื่องรายละเอียดกันต่อไป
อ่าอ่าครับ
อันที่สอง ชีวิตของท่านสะท้อนถึงความเรียบง่ายและการเจริญชีวิตอย่างยากจนเยี่ยงนักบุญฟรานซิสแห่งอาซิซีนะครับ
อ่าอ่าอ่า ทีนี้อาจารย์ครับในชีวิตของ พระสันตะปาปา เบื้องหลังที่เป็นพระคาร์ดินัลมาเนี่ยตลอดมาเนี่ยนะ เป็นคน สุภาพถ่อมตนยากจน และบรรดาคณะพระคาร์ดินัลทั้งหลายที่เลือกตั้งมาเลือกพระองค์ลงคะแนน พระองค์เป็นพระสันตะปาปาเนี่ยแสดงว่าบรรดาพระคาร์ดินัลทั้งหลายนี่ก็มีอะไรอยู่ในใจ ว่า อยากจะได้ ผู้นำ ที่มีลักษณะอย่างนี้ เพื่อจะต้องการสอนอะไรพระศาสนาจักรทั้งในยุคปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดไหมการชีวิตของพระองค์เนี่ยจะเป็นอะไรสอนเราไหม
ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ผมเชื่อว่าในช่วงระยะเวลาไม่นานนี้นะครับก็จะมีความชัดเจนมากขึ้น ทุกครั้งที่พระองค์ ปรากฏ
ครับ
พระองค์ไม่ว่าจะมิสซาแรกในซิสตินแชปเปิลกับบรรดาพระคาร์ดินัล
ใช่
ไม่ว่าจะโอกาส พบกับสื่อมวลชนและอื่นๆผมเชื่อว่าพระองค์ก็จะ ตรัส เทศสอนและจากตรงนั้นเราจะมองเห็นทิศทางของพระองค์เนี่ยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าอย่างที่เรียนเอาไว้แล้วก่อนหน้าที่จะเข้าซิสตินแชปเปิลปิดประตูเพื่อเลือกตั้งพระสันตะปาปาเนี่ยได้มีการพูดอภิปรายกันในที่ประชุมที่เรียกกันว่า congregation นะครับเป็นการประชุมเพื่อที่จะได้แสดงความคิดเห็นว่าพระศาสนจักรปัจจุบันนี้ เป็นยังไง โลกปัจจุบันนี้เป็นยังไงเพื่อที่ว่าเมื่อรับรู้ สิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยเราน่าจะเลือกใคร ไม่มีการบอกว่าจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า จะพูดถึงสิ่งท้าทายมากกว่านะครับ
ครับ
และดังนั้นในการเลือกผู้ใดก็ตามมาเนี่ยก็แสดงว่าเป็นความคาดหวังว่าท่านผู้นี้จะดูแลปัญหาเหล่านี้ครับ ต้องอย่าลืมว่าทุกยุคทุกสมัยพระศาสนจักรมีปัญหา
อืมอืมครับ
ไม่มากก็น้อยแต่ว่า
อ่า
ความเชื่อของเราว่าพระจิตเจ้าอยู่กับพระศาสนจักรโดยตลอด ก็เชื่อว่าด้วยการทรงนำของพระจิตเจ้าและบรรดาพระคาร์ดินัลทั้งหลายซึ่งหน้าที่สำคัญคือเป็นที่ปรึกษาของพระสันตะปาปาก็จะทำหน้าที่นี้อย่างเต็มที่ที่จะให้พระศาสนจักรซึ่งอยู่เรื่อยมาตลอด 2,000 ปีนะครับก็จะได้ เคลื่อนตัวไปในทิศทางที่พระเจ้าต้องการ อย่าลืมว่าสถาบันอื่นๆที่ใหญ่ต่อใหญ่เนี่ยไปหมดนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นจักรวรรดิโรมันไม่ว่าจะเป็นไบแซนติอุมออตโตมัน
อืม ครับ อืม
สหภาพโซเวียตและอื่นๆไปหมด
ครับครับ
มีของพระศาสนจักรนี่ซึ่งพระเยซูเจ้า ได้บอกว่าเราจะอยู่กับท่านไปจนสิ้นพิภพ
ครับ ช่วงนี้ก็คิดว่าเราได้ยินได้ฟังเรื่องราวหลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่ คิดว่า สิ่งที่พระศาสนาจักรหรือบรรดาพระคาร์ดินัลได้เลือก พระองค์เป็นผู้นำนี้ก็คงจะเป็นสัญญาณบอกให้เราได้ทราบหลายสิ่งหลายอย่างจากชีวิตของพระองค์ที่จะเป็นบทสอนให้กับ พระศาสนาจักร
ขอบคุณครับคุณพ่อวรยุทธกิจบำรุงและอาจารย์ชัยนรงค์มนเทียนวิเชียรฉาย และสัปดาห์หน้าพบคำตอบชีวิตนะครับ ส่วนสัปดาห์ถัดไปเรากลับมาชมแสงธรรมกันได้ใหม่ ส่วนท่านใดอยากชมแสงธรรมย้อนหลังขอเชิญได้ที่ catholicmedia.cbct.net วันนี้มีความสุขกันที่สุดเดี๋ยวเราไปพบกันที่วัด สวัสดีครับ
Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendat super vos et maneat semper.